ค่ะ OOTD ของนวัด แต่งอะไรก็ได้ ค่ะเดี๋ยวเราจะไป Open House มศวกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาเดินชมไม่รู้จะถ่ายได้เยอะแค่ไหน
ตอนนี้ก็กำลัง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดินไปตึกนะคะ
วันนี้เราจะเข้าหลังตึกคนเยอะแน่นอน
ที่สุด
เรามาน้องเดินออกมากันแหละ แต่ว่านี่แค่10 โมงเองนะ10 โมงกว่า
เรายังไม่ได้เข้าตึก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องเดินออกมากันแหละ เรากำลังเข้าหลังตึกนวัดกันคนทางนี้ไม่มีคนรู้ใช่ไหมคือแบบ โล่งมาก
มากเหมือนแบบ เขาไม่เข้าข้างหน้ากันอะทุกคนน่าจะอยู่ข้างหน้า
ใช่แต่ว่า ทางนี้เห็นว่ามีจุดลงทะเบียนด้วยเหมือนกันนะ นี่รู้สึกว่าทางนี้ใกล้
ใกล้กว่า
ใครมาตึกนวัดก็คือทางเนี้ย
ถ้าใครอยาก
ทางนี้ใกล้กว่า
นี่ไง tourist
ตอนนี้นะคะ คนเยอะอันนั้น Tourist and Hotel ไม่ใช่นวัด
อ๋อ
เยอะมากเอาแค่นี้แหละ5 คลิปพอแล้วไม่ต้องลงอะไรเยอะตัดจบ
ตัดจบนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
Hour later.
ไปหา สัมภาษณ์ เดี๋ยวเราจะไปหาสัมภาษณ์น้องๆกัน
คณะศึกษาศาสตร์ค่ะแวะสอบไปดูกันก่อนนะคะ
ค่ะศึกษาค่ะ
สวัสดีครับลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง banthiii นะฮะก็เป็น channel ชื่อดังฐานะร่ำรวยนะฮะก็อยากให้คนเข้ามาติดตามกันเยอะๆเพราะว่ามีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาให้เราได้ดูกันนะครับก็ยังไงอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะฮะขอบคุณครับ
พี่เทคเลี้ยงอยู่ดีเจอแล้วก็เดินมาแล้วก็ เลี้ยงน้ำ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินไปตึกนวัดกันแนะนำอะไรกับคนที่อยากเข้านวัดไหมคะ
ก็สำหรับคนที่กำลังจะเข้านวัดนะครับ ขอจะบอกสั้นๆ ง่ายๆคำเดียวว่าหนีไป ล้อเล่นนะครับ ก็ในส่วนของคณะเรานะก็เรียนที่เกี่ยวข้องกับ คือจะไปเน้นที่ปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีนะฮะคือเราจะได้ลงมือทำจริง แล้วเราก็จะได้แบบว่าบาทได้ออกไปท่องเที่ยวได้ออกไปทำนู่นทำนี่นะฮะ
แต่เหนื่อยนะ
คิดไม่ออกเลยเหนื่อย มาทำอะไรที่นี่ฉันเหนื่อยมากนะ
Gets kick.
ค่ะเรามายืนรอกันที่หน้าตึก
หน้าตึกของเรา
คนเยอะมากทุกคนแบบ
แดดแรงมาก
แดดก็ร้อนแล้วแบบคนเยอะอะเหนื่อย
น้องสู้มากเลยอะแบบยืนต่อแถวกัน
นี่ไม่ไหวแล้ว น่าจะมีพัดลมมาให้น้อง สนใจคณะไหน
สนใจ วิทยาลัยนวัตกรรมค่ะ แล้วก็ศิลปกรรม
สนใจเอกไหน
พวกการแสดง
ซีนีมาใช่ไหมโอ้ยขอให้ได้นะสู้ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ใช่ ไอค่ะ
ใบตอง โอเคมาสวสนใจคณะไหนกันบ้าง
คณะมนุษย์
มนุษย์เนาะมนุษย์เอกไหนอ่ะ เอกเกาหลี เอกญี่ปุ่น เกาหลี อันนี้อยู่ม 5 อุ้ยยังเหลือเวลาเป็นเด็ก6 7ปะโอเคอุ้ยยังเหลือเวลาเยอะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้แต่น้องๆมาจากไหนกันบ้าง มาจากกาฬสินธุ์ ชื่ออะไรกันบ้างคะชื่อมิ้น มีแพลวเนยไอรักไอรักก็สนใจคณะไหน ไอมนุษย์ค่ะ LCI LCI มนุษย์เหมือนกันเลยปะเนี่ย
ไม่ค่ะสนใจศิลปกรรม
ศิลปกรรมศิลปกรรม อะไรอ่ะซีนีมา ลำวาดรูปอันนี้อะ
อีคอนค่ะ
มนุษย์เกาหลี มนุษย์เกาหลีสนใจเยอะมากเลยอ่ะ เป็นกำลังใจให้ขอให้ติดแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างคะ
มาจากโรงเรียนขานุวิทยาค่ะ
เราสนใจคณะไหนของมศวกันบ้าง
ศึกษาศาสตร์
ศึกษา
หนูสนใจคณะเกี่ยวกับคณะเภสัชเห็นว่าต้องไปเรียนที่
องครักษ์
ใช่ค่ะ
ใช่สู้ๆนะขอให้ติดเผื่อมาเป็นเด็กมศวด้วยกันก็ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวค่ะ
มาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากโรงเรียนเซนต์ราฟาแอล
เซราฟาเอลโอเคแล้วมาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่8:30
8:30เราสนใจคณะไหนในมศว
ก็สนใจเป็นคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ
เข้ามายัง
ยังเลยค่ะ คนเยอะมากก็เลยแบบได้บัตรเป็นรอบเที่ยงครึ่งเลย
ยังไงก็ขอให้ติดนะค่ะก็มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนเซนต์ราฟาเอลค่ะ
อ๋อเรามาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่8 โมงค่ะ
สนใจคณะไหนของมศว
สนใจคณะมนุษยศาสตร์สาขาเอกภาษาอังกฤษค่ะ
ขอให้ติดแบบนี้ค่ะมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนเซนต์ราฟาเอลค่ะ
อ๋อเซนต์ราฟาเอลเราอยู่มไหน
อยู่ม.6
ม.6แล้วสนใจคณะไหนของมศว
ตอนนี้สนใจคณะพยาบาล
พยาบาลเรียนรุ่นปะองครักษ์ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ม.6เราเริ่มอ่านหนังสือยัง
เริ่มอ่านนิดหน่อย
โอเคเราเดือนหน้าสอบแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ขอให้ติดนะ
ได้สัมภาษณ์น้องเป็นจำนวนหนึ่งไปหาต่อ
ใช่ค่ะ เราอยู่ที่หน้าคณะไอจีใช่ค่ะ
เยอะมากเลยอะ
เออนี่ไง
แล้วน้องก็เยอะมาก
มาก
อยากกินเฉาก๊วยอะ
ซื้อดิเนี่ย
เราอยู่ฝั่งประสานมิตรนะทุกคน
ทุกคนใครอยากติดอ่ะมาไหว้ตรงนี้ ตรงสีขาวตรงเนี้ยเราว่าใช่เดี๋ยวเราพาไปเพราะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราพาไป ใช่ คือถึงจะมาบนหรือไหว้แต่ก็ต้องอ่านหนังสือนะไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่อ่าน
อืมใช่ใช่
จะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดียวก็ไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเราเองด้วย
แม่ก็คือไม่ติดเด้อทุกคนไม่ใช่ว่าแบบมาแล้วก็แบบทำข้อสอบแบบมั่วๆ <laughs> แล้วก็เอาแบบ
มันก็ไม่ได้นะ
เออไม่ได้
ไปเราไปดูกัน มาไหว้ที่นี่ติดจริงขอพูดว่าติดจริงติดแบบติด ศาลพระภูมิทุกคนอย่าลืมไหว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แนะนำมาก คือมนุษย์ แล้วนู่นคือนวัดคนก็เลยเยอะ คนมาถ่ายได้นะนั่งตรงนี้แล้วก็แบบถ่ายอะไรเงี้ยแล้วดูดิ คือแบบ
ถ่ายลงพอร์ต
ถ่ายลงพอร์ตว่ามาใช่ ก็ดีนะ แล้วก็มีป้าย
ใช่สวยสวย
ข้างในตรงนู้น
อืมแต่เราแนะนำป้ายนี้
เป็นนี่ชี้ แต่เราแนะนำป้ายนี้ สวย สวยมากถ้าตอนคนไม่อยู่เยอะ
ใช่
ใช่หน้าตึกกันนะคะก็ไปหิ้วในไทยมาทุกคนของนวัดสวยมาก
สวยมากลายดี
ใช่ดูดิเลยใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นี่ เท่สวยปะสวยปะ ใส่แบบมามอ everyday look เงี้ยเอ้ยเท่ดูดิ อันนี้ก็ใส่อันนี้ลงไป เห็นไหม สวยปัง ที่สุด คือน้องรอต่อแถวแบบ เยอะมาก อยู่เคมีนะคะเคมีก็จะอยู่ตรงนี้นี่คือตึกวิทย์ แล้วเราจะไปตึกไหนนี่ ไม่ได้ถามหาคณะไหนคณะหมูกรอบ อุ๊ย โคป้าเขา เดี๋ยวเราจะไปเบเกอรี
เบเกอรี่
่
ก็คือจะพาไปดูของเด็ดของมศวก็คือ
อุ๊ย
choc stick ทุกคนว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้แบบ
กลัวหมดแหละ
ตอนนี้มันกี่โมง3 โมง
พอตั้งแต่บ่าย
อืม
เคก็มากิน ของที่เบเกอรี่
ทุกคนแต่ไม่มี choc stick อะ
คนไปแล้ว อร่อยไหม
อร่อยมันถูกอ่ะ
ขอกินแป๊บเดี๋ยวเราจะมากินอันนี้มันคือไส้กรอกชีสเนาะ ก็ได้นะ
มาชิสโย
ของมึงอะ
เหมือนกัน
อร่อยนะ นะคะ ไม่ทำอะไรเลย
เราอยากไลฟ์ด้วยอ่ะเราอยากไลฟ์ด้วย
<laughs> ดูมันนะ ดูมันทำตัวนะ
ปวดหัวใจรัวๆอ่ะเออ
ดูมันทำตัวนะหน่อยเป็นหัวใจหน่อยเอาแบบไฟ
Fire
hot so hot
so hot อ่ะมือเขาไม่ตอบรับกูกูร้องไห้ ตัดไปหมดเลยไอ้สัส
มัวแต่ดูไลฟ์กินกระดาษของ เค้กกล้วยหอม
ทุกคนดูดิสีมันเหมือนกันอ่ะเข้าใจปะเออ
อ่ะแหละลองถูกแหละลองถูกแหละ มึงลองถูกในช่วงเย็นแล้วนะคะ
แถวน้อยละ
นี่ทุกคนแสงยามเย็น
สามห้องอ่ะห้องนึงไม่มี
คือทุกคนมศวตอนเย็นอะวิวดีมากแบบ ดูดิ อันนี้อยู่หน้าตึก ทุกคน Open House ปีนี้คนเยอะมาก
มาก
มากมาก
ที่สุดที่สุด
100,000 คน
รวมตัวกันอยู่ที่มศว
นี่ใช่ค่ะใครสนใจนวัดนะคะก็อย่าลืมมาหรือว่าทักหาเราก็ได้
นวัดเอกทัวร์นะคะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บาย